ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ถ่ายทอดแนวทางการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยให้กับผู้ปฏิบัติงานระดับอำเภอค่ะ นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ประชุมถ่ายทอดแนวทางการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยให้กับผู้ปฏิบัติงานระดับอำเภอของอำเภอท่าหลวงและอำเภอพัฒนานิคมเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานในพื้นที่ให้สอดคล้องกับการบำบัดทุกข์บำรุงสุขบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอาทิแนวทางการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่การขับเคลื่อนงานพระราชดำริในพื้นที่การแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินการพักชำระหนี้เกษตรกรเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่ว่าทันโลกทันสมัยทันท่วงทีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนศึกษานโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยเพื่อนำไปชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบโดยเฉพาะนโยบายเร่งด่วนอาทิการพักชำระหนี้เกษตรกรนอกจากนี้ยังต้องเร่งสำรวจข้อมูลการเข้าถึงไฟฟ้าของประชาชนในพื้นที่ และการพัฒนาคุณภาพน้ำ การเร่งทำงานของศูนย์ความช่วยเหลือประชาชนเชิงรุกเพื่อแก้ปัญหาด้านคุณภาพชีวิตโดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เข้ามาช่วยเหลือทันทีเมื่อพบและให้ปลัดอำเภอประจำตำบลกำกับติดตามดูแลและทำการขับเคลื่อนนโยบายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้กลุ่มสตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำนอกจากนี้ยังให้ติดตามเพจของเอกชนหากมีข้อร้องเรียนต้องรีบแก้ไขและรายงานให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดทราบ